โอเค สวัสดีนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ต่อในหัวข้อ การ บวกลบเมทริกซ์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย การบวกลบเมทริกซ์ถ้าเรามีเมทริกซ์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการบวกลบเมทริกซ์เนี่ยจะต้องมี เขาเรียกว่าขนาดของเมทริกซ์นะครับเท่ากันก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นการนับขนาดของเมทริกซ์เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่า เรา กำหนดให้ เมทริกซ์ A นะครับมี ค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง สาม แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านขนาดของเมทริกซ์เนี่ยนะครับก็คือ เหมือนที่ครูบอกแล้วว่า ต้องอ่านแถวก่อน นะครับแถว นะแล้วก็ตามด้วยหลัก คำว่าแถวแล้วตามด้วยหลักหมายความว่าอะไรเราก็ต้องดูว่ามีกี่แถวนะครับก็คือดูแถวก่อนว่าหนึ่ง สองเห็นไหมก็คือสอง พอได้แถวเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตามด้วยหลัก นะครับก็จะกลายเป็นอ่าหลักก็คือหนึ่ง สองก็จะกลายเป็นขนาดสองคูณสอง แบบนี้ โอเคไหม อ่ะเอาใหม่ นะครับเอาใหม่ อ่ะสมมติว่าครูมีเมทริกซ์ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเป็นลบหนึ่ง สอง อ่าหนึ่ง สี่ ลบสอง สาม ลบสอง ลบสี่ ห้าแบบนี้ เห็นไหมครับแล้ววิธีการก็บอกแล้วว่า นับจำนวนแถวก่อนถูกไหมครับ แถว นับจำนวนแถวก่อน นะแถวก็คือหนึ่งแถว สองแถวสามแถว จากนั้นก็คูณด้วยหลัก ก็คือตามด้วยหลักนะครับก็คือหลักก็คือหนึ่ง สอง สามก็คือขนาดสามคูณสามแบบนี้ โอเคไหมครับ นี่คือวิธีการ การนับ จำนวนแถวกับจำนวนหลักนะครับก็คือขนาดของเมทริกซ์นั่นเอง เมื่อขนาดของเมทริกซ์มันก็มีอย่างเช่นอาจจะมีแค่ นี้ก็ได้อย่างเช่นลบหนึ่ง ลบสอง หนึ่งอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนับแถวก่อนมีกี่แถวครับก็หนึ่งแถวตามด้วยหลักหนึ่ง สอง สามก็มีสามหลักก็คือขนาดหนึ่งคูณสาม นะครับ ประมาณนี้ ก็คือหนึ่งตัวนี้ก็คือ หนึ่งแถวสามหลัก โอเคไหม หนึ่งแถว หนึ่งแถวสามหลัก โอเคไหมครับหนึ่งแถวสามหลักอันนี้คือวิธีการอ่านนะอันนี้คือวิธีการอ่าน เพราะฉะนั้นเวลาเราพอเรารู้ขนาดของเมทริกซ์แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอา เมทริกซ์มาบวกกันเนี่ยขนาดของ A และ B ต้องเท่ากัน ตรงตัวบวกก็คือเท่าต้องเท่ากัน หมายความว่าอะไรหมายความว่า การ บวกนะครับหรือลบ เมทริกซ์เนี่ย นะครับ ขนาด ของ เมทริกซ์จะ ต้อง เท่ากัน นะครับหมายความว่าถ้าสมมุติว่า A นะครับมีขนาด ขนาดของ A เนี่ยขนาดของมันก็คือ เอ่อเท่ากับ สองคูณสาม ถ้าเราจะเอา A บวก B ใช่ไหมครับเอา A บวกกับ B เนี่ยเพราะงั้นเองขนาดของ B ก็ต้องเป็นสองคูณสามเหมือนกัน นะครับเพราะว่ามันก็ว่ามันจะบวกกันก็คือตำแหน่งต่อตำแหน่งใช่ไหมครับ ตำแหน่งใดตำแหน่งใครตำแหน่งมันตำแหน่งต่อตำแหน่งเวลาเราบวก โอเคไหมครับอ่านี้เรามาดูตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างทำนี้ก็คือ เอ่อ กำหนดให้ A ถูกไหมครับ เท่ากับ สองลบหนึ่ง สามหนึ่ง สอง ลบหนึ่ง นะครับ B B ก็ต้องมีเป็นขนาดเหมือนกันถูกไหมครับ ก็คือลบหนึ่งสองหนึ่ง สี่ ลบสองสามถูกไหมครับเพราะฉะนั้นขนาดของ A กับ B เนี่ยจะต้องเท่ากัน A คือเท่าไหร่ A ก็คือสองแถวสามหลักใช่ไหม B ก็คือสองแถวสามหลักเหมือนกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นขนาดมันเท่ากัน เพราะฉะนั้น อันนี้เขาก็บอกว่าอ่ะจงหา A บวก B เห็นไหมครับจงหา A B หมายความว่าเอาเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B บวกกัน นะครับ เมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ก็จะได้เท่ากับนะครับ ก็คือตามนี้ตำแหน่งต่อตำแหน่งหมายความว่าตัวนี้กับตัวนี้ เห็นไหม บวกกันเอามาบวกก็คือสองบวกลบหนึ่งแบบนี้ โอเคไหมต่อมา ตัวนี้ลบหนึ่งกับสองเอามาบวกกันลบหนึ่ง บวกสอง สองบวกหนึ่งสองบวกหนึ่งโอเคไหม อ่าสองบวกหนึ่งต่อมาสามบวกสี่ก็ตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับสามบวกสี่ หนึ่งบวกลบสอง หนึ่งบวกลบสอง ลบหนึ่ง ใช่ไหม บวกสาม แบบนี้ นะครับ A บวก B ก็มีค่าเราก็หาค่าเห็นไหม ก็เหลือหนึ่งเหลืออะไรครับเหลือหนึ่ง เหลือสาม เหลือเจ็ด เหลืออะไรครับเหลือลบหนึ่งเหลืออะไร เหลือสองอันนี้ก็คือตอบ โอเคไหมครับตอบแล้ว โอเคไหมง่ายไหม ง่ายมาก การลบก็คล้ายๆกัน นะครับการลบก็คล้ายๆกัน อันนี้คือยกตัวอย่างเป็นการบวกเนาะ อืม โอเค ต้องขอโทษนักเรียนด้วยนะครับพอดีบ้านครูเด็กเยอะร้องไห้อาจจะมีเสียงรบกวน นิดหนึ่งเนาะต้องขอโทษนักเรียนด้วยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูต่อมานะครับ เอ่อกำหนด A กับ B เหมือนเดิม นะ กำหนดเมทริกซ์ A นะครับก็คือสอง หนึ่ง สาม สี่ลบหนึ่ง สองอ่ะแบบนี้ อืมเอาในนี้ก่อนอ่ะเอา แถวเดียวดีกว่าเนาะ อ่ะชึบอืม อ่าโอเค A เท่ากับเท่านี้นี้ B B ก็ต้องเป็นขนาดก็คือลบหนึ่ง สองลบสอง ถูกไหม ทีนี้อ้าวจง หา จงหาข้อหนึ่งก็คือ A บวก B ข้อสอง A ลบ B แบบนี้ โอเคไหมอ่านี้เรามาดูตัวแรกก่อน นะครับ A บวก B เท่ากับ ก็ตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยสองบวกลบหนึ่ง สองบวกลบหนึ่ง ไหม หนึ่งบวกสอง สาม บวกลบสองเห็นไหมครับ นี่ ประมาณนี้ แต่เราก็หาค่า a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งอันนี้เป็นสามนี้เป็นหนึ่ง อ่ะตอบ โอเคไหม อ่ะทีนี้มาดูการลบบ้างนะครับดูการลบ เอา a ลบ b ก็ลบกันต่อตำแหน่งต่อตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับตำแหน่งต่อตำแหน่งเหมือนเดิม เวลาเราลบ ก็สองลบกับลบหนึ่งตัวนี้ลบสองลบกับลบหนึ่งต้องระวังดีๆนะ หนึ่งลบกับ สอง หนึ่งลบสอง นะ ตัวเนี้ยลบสองเห็นไหมมันไม่มันมีค่าเป็นบวกเห็นไหมหนึ่งลบสอง เอ่อสามลบกับลบสอง สามลบกับลบสองต้องระวังดีๆนะครับระวังเครื่องหมายดีๆโอเคไหมต้องระวังเครื่องหมายดีๆแล้วเราก็หาค่านะครับ a ลบ b ลบกับลบเป็นบวก ก็เป็นบวกหนึ่งเป็นสาม เหลือลบหนึ่ง เห็นไหมครับเหลือลบหนึ่งตัวนี้ลบกับลบเป็นบวกสองก็เป็น ห้าโอเคไหมครับตามนี้ อันนี้คือตอบแล้วอันนี้คือการบวกการลบเมทริกซ์นะครับง่ายๆตามนี้นะครับ